เอาสวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตก ไอ้ล้อแดงเกมแล้วพี่น้อง นี่ เรียบร้อยเลย เอาไง โอ้ โอ้ฝนก็ตกครับอย่างยับ โอ้โห สไลด์ จะขึ้นไหม อ้าวเทหินแล้ว ไอ้ล้อแดงพี่น้องเนี่ยเราจะไปยังไง แล้วพวกเราจะไปยังไง เป็นงานวิ่งหินคลุกครับนี่ เคลียริ่งเรียบร้อย ยกล้อเลยป๋า เดินหน้าอย่างเดียว ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลยบ่ มันสไลด์เนาะมันลื่นเนาะ ฝนก็ตกพี่น้องอ่ะ ทำงานหน้าฝนครับไม่ว่าแต่หินแต่ดินลำบากหมดเลยพี่น้อง โอ้ฝั่งนี้ลอยเลยครับ นี่ โชว์ช่วงล่างเลย โอ้ โชคยางใน เจ้าเด็กกล้าเกมแล้วไอ้ล้อแดงครับ เมื่อก่อนกระจกตรงนี้แดงนะนี่ สีจะเหลือนิดหนึ่งครับ ป๋าไปต่อภาษีมาบอกว่าเดี๋ยวเขามาให้ผ่านกระจกแดง ก็เลยต้องทำสีดำนะ นี่ ก็ยังมีลายแดงนิดหนึ่งติดอยู่ครับ นี่จะเป็นรถ เสียเตง เอา มาดูทีมงานต่อ เอาเด็ก เด็กน้อยตัวดำช่วยเขา แม่ หน้าตาคือว่าได้นอนเยอะ อยากนอน หลับในซะเนาะ ไอ้ล้อแดงครับ ใช้ยายล้อแดง <laughs> ถอยไปไหนมาไหน
ไอ้นิวเองไปเอามีดมาดิ
เอารถเกตมาดันวะ <laughs> มันลื่นลุงมันลื่นลงมานี่ รถอะไรก็ดึงไม่ได้ครับทีนี้
ดำออกไอ้หมดไม่ได้หรอ ลุง
น้ำออกหมดเลยเนาะ
ฮะ
น้ำออกหมดเลย
ดำออกหมดเลย ดำออกหมดเลยถ้าดำได้นะ ได้ดำไหม ได้อยู่ไหมลองดูนะ เอาไม้มาลงไอ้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 ท้ายหน่อย
แฉะครับ เป็นหลุม
เออนั่นแหละเอาออกมาเลย
ฝนก็ตกแล้ว
เออ
นี่
เละพอแล้วนะ
ว่า ป๋าชมครับ โชเฟอร์รถเกรด เอาฝนหนักแล้วพี่น้อง ฝนตกหนักแล้วครับ เอาเลย ทำไงต่อดี สวยงาม แล้วเราจะไปยังไง <laughs> เอาตอนนี้ถอยเลยขึ้นเลย
น้อยมองบอกโลกให้สักหนึ่ง
<laughs> เอาไงผู้จัดการไปได้ไหม
วินนี่แหละครับ
ฮะ
ฝนก็ตกถนนก็แฉะ
โอ้ ตกหนักแล้วนี่ เอาถอยเลย
มาครับ
ไอ้ล้อแดง เอา
รถเปล่าก็ไปบ่ได้
ยับเลยครับพี่น้อง รถเกรดป๋าเดินหน้าแล้วพุ่งเลย เอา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  ลื่นครับ ฝนก็ตก มันยิ่งจะมานี่นะนี่
นะห้องไทยเลย ไทยเลยนะทำเลย
ถอยเลย เออ
เออไป
อืม
ต่อ
ลองมือยวง ทำไม่ได้เดี๋ยวลงคืนกลัวแต่มันมาทางนี้เหรอลุง ครับ
มามันจะได้ค่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาลองดูก่อน อ้าวฝนก็ตกครับพี่น้อง ตอนนี้
ปักเตียง
ยับเลย ไม่ได้มั้ง โอ้แรงแรง เบาเบาเบา รถไถครับ กับเสียติงของเรา
ฝนก็ตก
งานหมูหมูกรุบกรุบกรอบกรอบ
คนไทยก็สู้
<laughs>
เอาโป๊ดช่วยไม่ได้
ผมช่วยไม่ได้เด้อ ใครใช้ผมต้องมาถือกล้องให้ผม ไอ้ปนมึงทำเหมือนหมาเลยดิวัว เอา ทำไม เออผู้จัดการรู้จักทำ
ไม่หรอก
เตไปใส่จูวีอ่ะโป๊ดใส่วีอะไร
โอ้ ฝนก็หนัก
อาเกเกมัดไอ้หุบล่างบ่ไปมูเนาใส่เบี้ยเบี้ยละโจ
ขอมีดใส่น้อยๆเมื่อกี้เอง
คอยบอกคอยด่ามันดิให้ใส่หน่อยๆนะคอยว่าพ่อแล้วของคอยนะมันยังใส่อีกคอยด่า
หัว ขอมีดใส่หน่อยเดียวเอง
ของของกูที่กูที่
ของอาโป๊ดก็ใส่หน่อยเดียว
บ่
ที่ที่กูมาเมื่อกี้ก็กูนับตักแล้วกูวิ่งออกมาเลยเนาะเออมึงแล่นตามกูอยู่
อืม ฮะเลิกไหม
เอาเลยนะ
เอาเลยบอก เราดังแม่ด้าแซงโยกว่าไม่เดิน เราแต้วเอง
เอาเล็กเอาเล็ก
นี่ขึ้นได้แล้วนี่
ไอ้เจียวกู
สาวบุญเลยล่ะกี่สาวบุญไกลเอฟเก่งตัวเบี้ย ว่าตัวว่าแรกไงเป็น ลายเป็นสะบัดจะใส่อยู่ขา แซงเออ
ลองไอ้ตรงกู ลายอ่ะ
กอดไอ้เจียวกอด กอด เจียวปล่อยแรงอยู่ตะกี้แรง
เอา
มาแรงเอา
ลองดู
แอบเยี่ยมยืนเว้ย
ตอนนี้ก็รถติดประมาณห้าคันข้างในออกไม่ได้นะ ติดคันเดียวตายทั้งหมดเลยครับ
เปลี่ยนทาง
ถ้ารถพี่เตงของแรงว่ะขึ้นได้สบายรถพี่เตงเนี่ยเนาะ
ขึ้นได้
นี่รถพี่แรงเนาะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนำ
ขนาดหนาวอ่ะนะใบมีลงดันเลย
เฮ้ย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  แกก็หูว่ารถมานะ
ไป
อ้าวอ้าว อยู่คานะตา
เตะเราจะไป
โยกไปโยกมาให้ตามาด้วยนี่ เพราะว่าเจ้าถอยรถในดีกว่า อันตรายเลย
ทั้งล่างเขาบ่ถอยถอยไป
อามีต้องอยู่ข้างหลัง นั่นนั่น บ่ได้ดอก อ้าวงานเข้าแล้วพี่น้องต้นยูคาครับตอนนี้ ฝนตกเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เอาไง เอา ปัดลงทางแล้วพี่น้อง เอา เอางานเข้าแล้วครับ ต้องใช้รถไถ เอามาเลยลุง ยาวมาชิดซ้ายครับ ไปคนนั้นหน่อย เอาเอาจริงแล้วทีนี้ เอาจริงแล้วครับ มาดูว่าจะได้ไหม เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อู้ไอ้โลแดงทำไมมันแรงนะวะ
ตอนนี้ใช้เวลาจะน้อยเลยเลย
ยับเลย ยับเลยพี่น้อง เอาพี่เตง โยกไปโยกมางานเขา <laughs> โอ้เย็บเลยนะเจ๊ เอาไง โอ้ขยันหน่อยเยอะ สุดยอดเลยไหม เพื่อความอยู่รอดของทีมงานครับป๋าเตงจัดให้
ตัวตัวอาไปไทยอยู่
สำนันตัว โอเคบบืนเนอะ รถไถเลย
บนคอยบุญกี่บุญ
พุ่งมาเลย ได้บ่พี่เตียงมาคันพุ่งมาไม่ซิได้บ่
ได้มันไม่ได้หอนไล่ก่อน
อ่ะช่วยกันครับ เอามาลุ้นครับได้ไหม เหยียบเลย
ป่าพ่อพ่อ
เฮ้ย เอา เดินหน้าลุง งานเข้าเลย
เด็กน้อยตัวดำสู้ๆซอยเขา
อ่ะต้องรอรถไถครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ